ไป อ่าเขาเรียกว่า อยากใช้คำว่าไปเยี่ยมดีกว่าเนาะ ไปมาหาสู่กันครับ ที่บ้านยางกระทุงตำบลตะขบอำเภอปักธงชัย ไปมาหาสู่กันนี่คือ พ่อของแฟนแม่ของแฟนน่ะยังมีชีวิตอยู่ครบตอนนี้ก็ต้องไปดูกันแหละครับ คือความเชื่อนะครับว่า เป็นพระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ คือพระในบ้านนี่แหละพระอะไรจะมายิ่งใหญ่เท่ากับพ่อกับแม่ นะครับก็ไปดูแลกัน มาทุกเดือนครับมาทุกเดือน เพราะว่ามันต้องดูกันตอนที่ยังมี ลมหายใจอยู่นี่แหละเอานะครับ อย่าไปดูตอนที่มันไม่มีอะไรไปแล้วแล้วก็ไป ไปไหว้อะไรกันข้างรั้ววัดบ้างในวัดบ้าง นะครับมันไม่ได้นะครับเพราะว่า เขาไปแล้วไง เอาตรงๆครับเขาอยากกินอะไรก็ จัดแจงซื้อมา ในที่เขามีลมหายใจอยู่นะครับผมจะไม่ใช้คำว่าชีวิตมันจะแรงไป นะครับแล้วตัดสดๆระยะทางให้ดูว่าลำบากลำบนแค่ไหนกับชนบท กับคำว่าอบต.นะครับ ท่านก็จะดูเอาเองแล้วกันนะครับ มาทุกเดือนครับมาทุกเดือน มากับแฟนส่วน พ่อกับแม่ผมเขาไปแล้วล่ะ ไปสวรรค์กันหมดแล้ว ก็ได้ไม่มีโอกาสได้ดูแล้วตอนนี้ก็ต้องมากับแฟนก็คือ อยู่ด้วยกัน พ่อไหนแม่ไหนอ่ะมันก็เหมือนกันแหละครับ ตรงนี้เพราะวันชีวิตมันมาร่วมกันแล้วร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแล้วนะครับ ก็มาดูกัน มาได้มีโอกาสมาพูดคุยกันนั่งกินข้าวร่วมกันเดือนหนึ่งต่อครั้งบ้าง ไม่ใช่เอาเบี้ยยังชีพมาให้นะ เอาตังเรานี่แหละครับตังเรานี่แหละตังเราตังของแฟนเขาให้พ่อแม่เขาทุกเดือนอยู่แล้ว ถ้าจะเรียกว่า เรียกแบบให้มันเพราะๆให้มันดูดีหน่อย ตั้งเงินเดือนให้เขาแหละครับ ตั้งเงินเดือนให้เขาผมก็ทำมาก่อนฮะอย่างนี้กับพ่อกับแม่ตั้งเงินเดือนให้เลย คนละพัน ของผมนะยกตัวอย่างให้ฟังแต่พ่อแม่ผมก็เสียไปหมดแล้วล่ะ สองคนก็สองพันเนี่ยพ่อพันแม่พันอะไรเงี้ย ทุกคนมีพี่น้องกี่คนล่ะ ก็คุยกัน หารร่วมมากกันมา มันเป็นเงินเดือนเขาครับคนชรานะมัน มันมันมันไม่ใช่ว่าได้เงินแค่ผมก็ไม่ได้พาดพิงรัฐบาลนะ จะเข้าข้างรัฐบาลหน่อยหนึ่งก็คือว่าดีกว่าไม่ได้แหละหกร้อยบาทอะไรเงี้ย ตามอายุ นะครับหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อยอะไรผมไม่พูดยาวนะครับ แต่ของเรามันให้เยอะกว่ามีลูกห้าคนนี่ก็ห้าพันละต่อคนนะคนละพันน่ะ นะ ก็ห้าพันนี่ชีวิตของคนชนบทเนี่ย ถ้าถามว่าเพียงพอไหมไม่พอหรอกครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเขาก็เท่ากับเรานั่นแหละ
ถูก
จะซื้อหมูกิโลหนึ่งก็เท่ากับเราค่าไฟฟ้าก็เท่ากับเรานะครับ
ถูก
ค่าน้ำก็เท่ากับเราเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันเท่าเทียมกันหมดไม่ว่าจะอยู่ชนบท จะอยู่เทศบาลนครหรือจะอยู่อบตเล็กๆเท่ากันครับแก๊สถังหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยคือกันนะครับ ถ่านก็แพงนะครับต้องมาดูวิถีชาวบ้านเขาเนี่ย ของผมไปได้ทั่วนะครับเพราะว่าผม ไม่แบ่งแบ่งเกรดดีกรีของผมระดับเป็นคนชั้นสูงชั้นต่ำชั้นกลางเลยหรอกครับ ผมไปทุกถิ่น ถึงแม้ผมจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ปลดเกษียณอายุมาผมก็ไม่เคยคิดว่า ผมเป็นเทวดาหรอกครับผมติดดินนี่แหละ นะครับก็ถึงรู้เรื่องราวของคนชนบทชนบทดี ค่าใช้จ่ายเท่ากับเราหมดนะครับเพราะฉะนั้นเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยที่เขาได้ไปจากลูกจากอะไรเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่พอใช้หรอก แต่ยังดีกว่าจะมารอรัฐบาลอย่างเดียวหกร้อยเจ็ดร้อยบาทเนี่ยมันโอ้ยค่าไฟยังไม่ได้เลยครับ อันนี้ไม่ได้พูดประชดประชันใครหรือไปเข้าข่ายไปโยงใย เหมือนที่เขาพูดกันนะมันก็สมควรที่จะพูดบ้างแหละครับ ไฟนี่ก็โอ้โหมหาโหดมากเฉพาะบ้านผมนะครับเคยจ่าย สองพันสองร้อย ไม่เกินนั้น ลิตเลทเข้าไปก็ สองพันสามร้อย เต็มที่มา สี่พันสามร้อย อย่างเงี้ยขึ้นมาตั้ง สองพัน นะ จะดูบินไหมล่ะ ถ้าพูดไม่จริงเนี่ยพูดต้องพูดแบบผมเนี่ยกล้าเสนอความจริงกล้าพูด ไม่พูดเอาเอาเอามันแล้วไม่พูดแบบเอาโลกสวย ไม่พูดนะครับไม่พูดเอาความสวยงามความหล่อเท่เข้าข้างใคร เตะฟุตบอลให้ใครไม่ทำครับ ผมมีหลักฐานใบเสร็จเรียบร้อย นะครับ สี่พัน กว่าไม่ได้ใช้อะไรเลยมากมายบ้านเล็กๆไม่ใช่ครอบครัวใหญ่เป็นคฤหาสน์ ขึ้นมาได้ไงครึ่งต่อครึ่งแล้วกันนะครับ มันไม่ไหวนะครับ กระโดดขนาดนั้นนะมันไม่ไหวหรอกครับ อันนี้ก็ไม่ได้ด่ารัฐบาลนึกบอกว่าไม่ไหวแล้วกันตามความเป็นจริงนะครับ มันไม่ใช่ วิถีชาวบ้านก็ต้องดูแลกันนะครับเรามาเข้าเรื่องตรงนี้ ต้องมาดูแลกันต้องอะไรกัน นะครับ เขาก็อายุเยอะกันแล้วก็เป็นวัยที่ปลายแล้วล่ะ ปลายละแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่า เก้าสิบ แตงโมหล่นนะครับ อะไรเนี่ย
แตงโม
แตงโมหล่นเอาไหม
ไม่เอา
ใครทำหล่นแล้วไม่แตกด้วยนะ ไม่แตกด้วยนะใช่ไหม
อืม
เออทนดีเนาะ เนี่ยตรงไหนตรงไหนเขาก็ใช้เหมือนกันนะดูดิครับท่าน วิถีชีวิตเขาสิ้นเปลืองกว่าเราเนี่ยบ้านรกรุงรังเนี่ยเขาตัดก็ไม่ไหวแล้วเขาต้องใช้เครื่องตัดหญ้านะเห็นไหมเห็นในกล้องไหมครับเขาต้องใช้เครื่องตัดหญ้ามาตัด เพื่อให้บ้านไม่รกรุงรังมองไม่สวยงาม ฮะเครื่องน้ำมันก็แพงไงน้ำมันก็แพงต้องซื้อมาตัดหญ้า เพราะจะไปให้ใช้สมัยแบบเดิมๆถือมีดคนละอันนี่ไปตัดเนี่ยผมว่ามันเหนื่อยกว่านะ มันเหนื่อยกว่ามันใช้แรงเยอะไง ก็จะได้ถากถางไปให้มันเนียน แต่ตัดหญ้ามันเสียน้ำมันแต่มันครึ่งชั่วโมงก็เนียนแล้วไง มันต้องใช้เวลาเป็นวันสองวัน นี่นะคือความจริงอยู่กับโลกของความเป็นจริงเนี่ยเหมือนผมเนี่ยจะเข้าใจ นะครับ อย่าไปแบ่ง
มา
อย่างนั้นอย่างนี้
ได้เห็นธรรมชาติ ธรรมชาติ
มันไม่รู้ความจริงหรอกครับ มันไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วก็น่าสงสารวิถีชีวิตแต่เขาต้องคิดตรงนี้บ้างนะครับ ผมว่าว่าจะไม่พูดเรื่องการเมืองหรอกแต่มัน มันต้องดูกันตรงนี้แหละครับความความเป็นอยู่เป็น อะไรของชาวบ้านเนี่ยผมจะไม่พูดคำว่าประชาชนนะมันหนักไป ชาวบ้านนี่แหละ ดูชาวบ้านบ้างรายจ่ายรายรายรับเขาได้เท่าไหร่ยังไงเขาจะอยู่ได้ไหมทุกวันนี้ทำงานเงินเดือนหมื่นกว่ามันอยู่กันไม่ได้หรอกครับ มันอยู่กันไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นต้องฝากไปคิดด้วย สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแหล่นะครับ อยู่ไม่ได้หรอกเงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าบาทอ่ะ มันฟื้นไม่ได้หรอกครับ นี่มันก็ลุงลังมาอยู่แล้วลูกเรียนหนังสือ ค่าขนมลูกไปโรงเรียนค่านู่นค่านี่ทุกวันเนี้ย พอเด็กเรียนโตขึ้นมาเพื่อก็มีงานเยอะครูก็แบบครูก็คือครูนั่นแหละ นัดเด็กบ้างวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ก็จะต้องสิ้นเปลืองผู้ปกครองจ่ายค่ารถค่าลาค่ากินไปอีก นี่แหละคือปัญหามันอยู่ตรงนี้มากกว่า ไปคิดหลักการใครหลักการมันครูก็คือครูอยากนัดก็นัด อยากอะไรเด็กก็เด็กอยากจะไปทำกิจกรรมอะไรก็นัดเด็กไม่รู้ว่าเขาต้องมีค่าใช้จ่ายการออกจากบ้านไง จะเอาแต่หลักการตัวเองวิชาการโลกสวยของตัวเองอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะทุกวันนี้มันไม่ใช่เป็นโลกบ้าเห่อบ้าค่านิยมอะไรหรอกครับ พอโตเด็กโตขึ้นปั๊บ มันก็ต้องซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เขาอ่ะ เพราะอะไรมันไม่สะดวกในการที่จะไปเรียนไปศึกษาเราเรียนมามันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ แล้วรถโดยสารมันก็ไม่สะดวก วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างบางสายก็เลิกวิ่งไปแล้วเพราะเจ๊ง เจ๊งมาตั้งแต่โควิดกันแล้ว นะครับ เนี่ยรถโดยสารบ้านนอกนี่ก็ไม่มีแล้ว ไม่คุ้มค่าน้ำมัน ไม่วิ่งครับ เนี่ยบ้านยางกระทุงไปปักก็จะไม่วิ่งครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นก็ต้องไปซื้อมอเตอร์ไซค์มาไง นี่แหละความจำเป็นนี่คือต้อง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 ดูแบบผมนี่ครับ ท่านสสไหนจะโด่งจะดังต้องทำแบบผมนี่ครับท่านจะรู้ความจริง ท่านไม่ต้องไปฟังแต่เขารายงาน รายงานท่านมันรายงานปลอมทั้งนั้นแหละครับมันไม่เคยรายงานเรื่องจริงหรอก สร้างโลกสวยให้ตัวเองไม่มีอะไรตำบลนี้ไม่มีอะไรเขาก็สบายของเขา อะไรของเขาโอ้มันไม่ใช่มาดูเองเลยครับมาแบบผมเนี่ย คุณจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ช่างอธิบดีก็ช่าง คุณปลดเกษียณมาแล้วมีเวลาว่างๆมาคุกคีกับชาวบ้านแบบผมเนี่ย ของแท้แน่นอน นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ยางเธอหลุดแล้วครับจับไว้หน่อยครับมันกระดุกกระดิก เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะครับจะถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องขอละ หยุดไลฟ์ตรงนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปไลฟ์ต่อเพราะว่าแท่น แท่นในรถมันโยกเยกโยกเยกแล้วครับสวัสดี